Toyota Vios ปี 08 ครับ เครื่องวางมาใหม่นะครับ เลขเครื่องไม่ตรงอินไวหาย สีสันรอบคันเดิมบางซีดด่างแดดเลียนะครับ ขายตามสภาพเลยนะครับ ตามการใช้งานเลย สีลอกล่อนแดดเลียนะครับ ภาษี 67 นะครับ ประมาณนี้ครับ หลังคา รอบตัวดำเดิมบางๆแดดเลีย ภายในเบาะผ้านะครับ ต้องไปซักไปชงหน่อยนะครับ เกียร์ออโต้แอร์เย็นนะครับ กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบหมด 4 บานนะครับ ปรับเบาะข้างไฟฟ้าใช้ไม่ได้พับเบาะข้างไฟฟ้าใช้ได้ข้างซ้ายข้างเดียวนะครับ ตามที่เขียนรายงานเลย สีรอบตัวแบบนี้นะครับ แดดเลียซีดด่าง และเกินลอก ช่วงล่างมีเก็บนะครับ วิ่งทางขรุขระแล้วมันจะดังกุ๊กกุ๊กกุ๊กนะครับ วิ่งทางเรียบๆไม่ดัง มีเลี้ยวสุดดังนะครับ ขายกันถูกๆครับ รับได้ขับกลับบ้านได้เลยครับ ติเยอะต่อหนักผ่านก่อนได้นะครับ ประมาณนี้ครับ ถ่ายให้ดูกันสดๆไปเลย นี่ จะตาเคยชมครับ ติดแล้วครับ นิ่มๆเงียบๆ เสียงท่อแป๊ดๆหน่อยนะครับ น่าจะท่อแตกไปเก็บทำเอาครับ ขายถูกๆครับ ขายตามสภาพ รถอยู่นนทบุรีไทรน้อยนะครับหรือว่าสวิตโฮมปาร์คต่างจังหวัดจองขับส่งให้ได้นะครับ ค่าส่งคิดตามระยะทางครับ ลองดูลองชมดูครับ ประมาณนี้เลย เราครับราคา